สวัสดีครับรถเข้าใหม่อยู่กับ Toyota Revo โฉมหน้าหล่อคันนี้ได้ครบเครื่องเลยกระบะแคบยกสูงหลังคา Carry Boy เกียร์ออโต้ยางปีใหม่เครื่อง 2.4 รถปี 18 ครบเครื่องไหมรายละเอียดในคลิปนะครับผม
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรีติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC Fanpage ท่านผู้ชมผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมนะหมัดทอโต้และทีมงานเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Toyota Revo คันนี้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อปี 2018 นะฮะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4e รถปลดประจำการมาอีกหนึ่งคันนะครับใครหาอยู่นะฮะกระบะแคบยกสูงนะครับมาพร้อมกับหลังคา Carry Boy นะคันนี้เข้าใหม่ล่าสุดนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่ารถยังไม่มีการปรับสภาพนะฮะนอกจากล้างภายนอกแล้วก็นำมารีวิวให้กับFC นะคุณลูกค้านะทุกท่านได้รับชมกันนะในส่งตัวรถสภาพดิบๆนะครับจะได้เห็น นะครับรถก่อนเก็บงานนะครับว่ามีเก็บงานนะครับตรงไหนบ้างนะ สำหรับ Toyota Revo 2.4e ปี 2018 คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาพิเศษนะฮะไม่ถึง 400,000 ย้ำนะฮะว่าไม่ถึง 400,000 บอกไม่ผิดนะคันนี้ราคา 399,000 บาทกับ Toyota Revo 2.4e นะครับได้เป็นตัวยกสูงแคบหลังคา Carry Boy นะฮะที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้รถมือเดียวนะครับรายละเอียดคันนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับได้เป็นโฉมขายดีโฉมหน้าหล่อนะอย่างโฉมปี 2018 นะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีดำเป็น no black นะกระจังหน้าใหญ่ๆช่องดักลมช่องระบายลมนะฮะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าเป็นหลอดไส้นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกมีให้นะกันชนหน้ามีเก็บงานนะครับรวมถึงตัวฝากระโปรงคันนี้มีเก็บงานนะฮะแจ้งตามตรงแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าจะได้เห็น รถสภาพก่อนเก็บงานนะครับลูกค้าจะได้เห็นรถที่มัน มีการเก็บรายละเอียดที่สวยแล้วนะครับรถที่สวยแล้วแต่เราไม่รู้ story ของตัวรถนะนี่เลยได้เห็น story ของตัวรถเลยนะครับบริเวณแก้ม นะครับตัวนี้เดี๋ยวใช้ขัดเอา นะครับเดี๋ยวใช้ขัดเอานะครับยางก็เป็นยางปี 2000 นะครับ23ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้ยางปี 2023 ยางปี 22 นะครับยางปี 22 ล้อแม็กแท้เดิมขนาด 17 นิ้วนะครับบริเวณซุ้มล้อโครงสร้างต่างๆสวยๆเลยนะฮะไม่มีผุไม่มีพังดูได้เลยโช้คเซิร์ฟต่างๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมรถคันนี้เข้าใหม่จริงๆนะครับเข้าใหม่จริงๆนะครับตัวรถยังไม่มีการปรับสภาพนอกจากล้างภายนอกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวนะครับเครื่องยนต์นะฮะนี่เลย ตัวโครงสร้างนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับตัวโครงสร้างเริ่มตั้งแต่นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับมีรอยแกะรอยเกามานะก็อย่างที่บอกที่แจ้งนะครับว่าเดี๋ยวตัวฝากระโปรงเนี่ยนะครับจะมีเก็บสีฝากระโปรงนะครับแต่ว่าตัวฝากระโปรงยังได้เป็นแท้เดิมจาก Toyota อยู่นะครับและตัวโครงสร้างบริเวณแก้มซุ้มล้อต่างๆนะครับให้ดูเลยรายละเอียดนะครับเดิมๆนะครับนี่เลย นะครับบริเวณแก้ม แขนฝั่งด้านขวานะครับรวมถึงตัวคานหน้าคานกลางนะสีทุกชิ้นเท่ากันหมดเลยรวมถึงตัวไฟหน้านะครับได้เป็นแท้เดิมจาก Toyota นะแล้วตัวโครงสร้างฝั่ง นะครับด้านขวานี่เลยเครื่องยนต์สภาพแห้งใสกริบเลยนะเครื่องดีเซล 2.4 เกียร์ออโต้สภาพแห้งๆแบบนี้นะครับ ABS มีให้นะครับ ปั๊มลมเบรกหม้อลมเบรกสภาพแห้งกริบไม่รั่วไม่ซึมนะฮะน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงรุ่นนะครับใช้ของ Toyota นะครับแล้วก็ตัวบริเวณ นะครับแก้ม นะครับแก้มด้านในไม่มีแกะ นะครับแก้มด้านในไม่มีแกะนะครับแล้วก็เป็นแก้มแท้เดิมนะครับจะมีโลโก้ Toyota ปั๊มอยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้ดูฝั่งด้านขวานะครับรวมถึงตัวคานตัวแขนต่างๆนะครับให้ดูเลยโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมนะครับบริเวณฝั่งนะครับด้านซ้ายนะบริเวณฝั่งด้านซ้ายนี่เลยนะฮะจะมี นะครับแผ่นเพจ นะแผ่นเพจติดอยู่บริเวณนี้นะครับสภาพแผ่นเพจ นะครับรอบข้างสภาพสวยนะครับไม่มีรอยงัดรอยแกะรอยเกาหมุดเดิม นะครับหมุดเดิมรวมถึงตัวโครงสร้างฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดกว่านะเพราะว่า นะครับฝั่งนี้จะโล่งกว่าฝั่งด้านขวานะครับตัวซุ้มล้อต่างๆตัวรูต่างๆคมๆสวยๆนะครับแล้วก็ตัวบริเวณนะครับแขนแก้มฝั่งด้านซ้ายแก้มเดิมโลโก้ Toyota อยู่น็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับไฟหน้า นะครับได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนี่เลยแขนซ้ายนะครับคาน นะครับเดิมๆสวยๆนะครับตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งนะครับตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งนะครับฝากระโปรงนะครับได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมแต่มีเก็บงานเก็บสีนะครับตัวรูลมต่างๆนะสวยๆเนียนๆนะรูกลมๆทุกจุดนะครับรูกลมๆทุกจุดนะครับตัวบงตัวบากต่างๆสภาพสวยนะครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะหรือจะให้ผมอัดธอร์ออโต้ดูแลพิเศษก็สามารถ request นะครับแจ้งแอดมินมาได้เลยนะสำหรับตัวรถนะครับอ่ะ มาดูนะครับโครงสร้างตัวถังนะครับทั้งคันฝั่งด้านซ้าย ที่เราเห็นนะครับเมื่อสักครู่ก็จะมีริ้วรอยบริเวณแก้มนะครับจะมียิ้มบริเวณนี้ตรงนี้ต้องเก็บนะฮะตรงนี้ต้องเก็บนะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้นะครับคำว่า Hilux ฝั่งด้านซ้ายและขวาอยู่ครบนะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับกระจกข้างแท้เดิมกระจกข้างแท้เดิมนะครับราวบันไดต่างๆสภาพสวยนะครับไม่มีชำรุดแตกนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนตัวภายในนะคันนี้อย่างที่บอกนะครับได้เป็นภายในแคปเปิดได้แบบนี้นะครับจะได้เป็นตัวเบาะผ้าเดินด้วยด้ายขาวนะครับตะเข็บเดียวนะครับห้องแคปจะเป็นเบาะหนังนี่เปิดแบบกว้างๆเลยก็ กว้างในระดับหนึ่งนะครับสำหรับรถแคปนะฮะก็ในระดับหนึ่งนะครับเบาะสภาพสวยนะครับไม่ขาดนะครับไม่ย่นไม่ยับนะครับแต่อาจจะมีรอยเลอะเทอะอยู่บ้างเดี๋ยวฟอกให้ใหม่ซักให้ใหม่สำหรับตัวเบาะทั้งคู่นะครับภายในคอนโซลสีดำ นะครับตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับเส้นกลางนะช่องแอร์ตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับมีจอมาให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ7 speed นะฮะช่องวางแก้ว2ช่องแล้วก็ระบบ ต่างๆจะเป็นระบบ manual นะครับจอแท้จากโรงงานนะแล้วก็บริเวณซอกแก้มนะซอกเดิมแก้มเดิมหัวนกหัวน็อตต่างๆเดิมๆสวยๆนะฮะให้ดูเลยโครงสร้างเดิมนะฮะตัวรถการันตีนะครับไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำก๊อปปี้พลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงตัวแผงประตูสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะกระจกไฟฟ้านะครับ บริเวณประตูต่างๆก็เป็นประตูเดิมดูนะฮะสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆนะซิลิโคน นะซิลิโคนเดิมนะฮะตั้งแต่ด้านบนแล้วก็ ข้างล่างซิลิโคนเดิมนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตชัดเจน นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้าง นะครับนี่เลย โครงสร้างเดิมสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับเรียงเป็นตับๆนะความลึกความคมของเม็ดอาร์ตมีขนาดเท่ากัน นะครับนี่เลยนะครับตั้งแต่นะครับเสา A ฝั่งด้านซ้ายไล่ไปเลย นะไล่ไปเลยนะครับถึงตัวบริเวณนะครับห้องโดยสารแคปแบบนี้ นะครับแกะให้ดูแบบนี้ไม่มีกั๊กนะฮะนี่เลย เห็นกันจะๆเลยนะสปอร์ตเม็ดอาร์ตต่างๆรวมถึงตัวประตูแคปนะครับเดิมๆสวยๆของนงหัวน็อตไม่มีแกะนะครับสตรงสติ๊กเกอร์แจ้งเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะนี่เลยประตูแคปสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนด้านบนก็จะเป็นสีออกเทาๆนะฮะด้านล่างเป็นสีดำนะครับมี belt ให้นะครับมี belt ให้ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ก็คือ สภาพภายในนะของตัวถัง Toyota นะครับ Revo นะ 2.4e รถปี 18 โฉมหน้าหล่อคันนี้ ราคาที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะไม่ถึง 400,000 นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้กระบะยกสูงนะครับราคา 399,000 คันนี้รถมือเดียวนะครับรถปลดระวางมานะครับหลังคา Carry Boy ก็มีให้นะครับหลังคา Carry Boy ก็มีให้นะครับชอบถูกใจเอาไปเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะไม่ชอบนะไม่ถูกใจนะครับถอดไว้ที่เรานะเดี๋ยวเราแจ้งมีการเปลี่ยนตัวหลังคาให้ในเล่มให้ด้วยนะครับในเล่มเดิมนะครับแจ้งนะครับรถมีหลังคาถ้าลูกค้าไม่ชอบนะเดี๋ยวเราแจ้งยกเลิกหลังคาแล้วก็ถอดหลังคาทิ้งไว้ที่เรานะแต่เอาไปคุ้มกว่านะฮะลูกค้าเอาไปคุ้มกว่าเพราะว่าช่วงนะครับฤดูฝนนะครับเก็บข้าวเก็บของได้นะเจอแดดร้อนๆจัดๆก็สามารถเก็บข้าวเก็บของได้นะสำหรับตัวหลังคา Carry Boy ทำสีนะครับตรง ตัวถังมาให้เรียบร้อยนะครับมาดูบริเวณกระบะ นะครับกระบะเดิมไม่มีตัดต่อ นะครับกระบะเดิมไม่มีตัดต่อนะฮะนี่เลย นะครับกระบะเดิมไม่มีตัดต่อนะฮะตัวถังกระบะนะครับนี่เลย เห็นไหมฮะบางๆนะครับมีคำว่า Prerunner ให้นะครับบริเวณซุ้มล้อนะครับแคสซี นะให้ดูนะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวนะครับไม่มีตัดต่อนะซุ้มลงซุ้มล้อ สภาพสวยนะครับไม่มีผุไม่มีพังเลยยางอะไหล่มีครบนะครับแคสซีไม่มีรอยตัดต่อรวมถึงตัวยาง นะครับเมื่อสักครู่ยางหน้าปี 22นะฮะเดี๋ยวเรามาดูยางหลังกัน นะครับว่า ยางหลังคันนี้ได้เป็นปี 23นะครับนะยางหลังคันนี้ได้เป็นปี 23นะครับล้อเป็นล้อ17นะครับเดี๋ยวล้างขัดให้ใหม่ดูขอบลงขอบล้อสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขูดรอยรูดมานะครับมาดูบริเวณด้านท้าย นะครับด้านท้ายคันนี้ก็ บันไดยังอยู่นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์เสียงนะครับให้2จุดนะไฟเบรกดวงที่3มีให้ทั้งตัวหลังคา Carry Boy แล้วก็ตัวฝาท้ายที่กระบะนะครับมือเปิดโครเมียม นะครับโลโก้ Toyota อยู่ครบนะครับแล้วก็ Hilux รุ่นตัว E Revo นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายขาวแดง โดยรวมสภาพสวยนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองไม่เหลืองนะครับไม่มีละอองน้ำขังอยู่ที่โคมไฟด้วยนะครับเป็นตัว ไฟท้ายขาวแดงตรงรุ่นตรงปีของเขาเลยนะครับทั้งฝั่งด้านซ้าย และฝั่งด้านขวานะฮะนี่เลย สภาพสวยนะครับไม่แตกไม่ร้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับได้เป็นแท้เดิมจาก Toyota หรือไม่ นะก็เปิดให้ดูเลยนะครับนี่ก็เป็น ห้องนะครับเก็บสัมภาระหลังกระบะนะครับมีแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นให้เป็นของ Toyota สภาพแม็กไลเนอร์ก็อาจจะมีรอยเลอะเทอะตามที่เห็นเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้นะครับเข้ามาใหม่เมื่อวานแล้วก็ล้างภายนอกแค่อย่างเดียวนะครับยังไม่มีการเก็บรายละเอียดขัดสีนะครับหรือว่านะครับทำความสะอาดแบบ 100% นะครับอันนี้แค่เบื้องต้นนะครับให้เห็นกันว่า รถคันนี้นะครับสภาพดิบๆเนี่ยเข้ามาแบบนี้นะครับมีเก็บงานตามจุดที่แจ้งแบบนี้นะครับลูกค้าจะได้รู้จะได้เห็น story ของรถคันนี้ถ้าเกิดอยากจะเป็นเจ้าของนะครับอย่าลืมก็ติดต่อเข้ามา 399,000 กับ Toyota Revo 2.4e นะครับได้เป็นกระบะยกสูงนะครับที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะดูได้เลยนะครับตะคงตะเข็บต่างๆเดิมๆสวยๆนะท้ายกระบะไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนไม่มีตัดต่อมานะครับไล่ดูได้เลยนะฮะตะคงตะเข็บ ฝั่งด้านขวานะครับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิมเห็นไหมฮะตะเข็บเดิมชัดเจนนะโครงสร้างเดิมชัดเจนสวยงามนะครับนะ มาดูโครงสร้าง ฝั่งด้านขวาเมื่อสักครู่เราเห็นโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายก็ที่เห็นจะมีเก็บงานบริเวณแก้มซ้ายนะครับจะมียิ้มหน่อยนึงแล้วก็จะมีริ้วรอยหน่อยนึงนะครับตัวริ้วรอยเนี่ยเราอยากจะคงสีเดิมไว้นะครับบริเวณยิ้มเนี่ยนะเดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับนะ ตัวโครงสร้างนะครับฝั่งด้านขวาดูเผินๆนะฮะแทบจะขัดสีนะครับแล้วก็ตั้งขายได้เลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับตัวโครงสร้าง ก็เป็นตัวโครงสร้างบางๆเห็นไหมฮะโครงสร้างบางๆนะครับนะโครงสร้างบางๆสวยๆตัวเหลี่ยมตัวสันนี่คืออยู่ครบ นะครับเหลี่ยมสันไม่มีหายนะครับโป่งลงโป่งล้อไม่มีหายนะครับแล้วก็บริเวณช่วงล่างเห็นไหมฮะช่วงล่างซุ้มล้อสวยนะครับไม่ผุไม่พังแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะครับแล้วก็ตัว เลขตัวถังนะครับเลขตัวถังของ Toyota Revo เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะแจ้งสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้เนาะก็จะอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมฮะอันนี้คือเลขตัวถัง นะฮะเลขตัวถังที่อยู่บริเวณนี้สำหรับ Toyota Revo นะครับแคสซีด้าน แคสซีด้านหลังฝั่งขวามือนะฮะอ่ะคันนี้ยางนะครับปี 2000 นะครับคันนี้ยางปี 2000 นะ23นะครับเป็นยางปี 2023 นะคู่หลัง 23 นะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่หน้าว่าจะเป็น 22 ข้างซ้าย 23 ข้างขวาหรือเปล่านะฮะสภาพดอกยางก็ใช้งานยาวๆนะครับดูได้เลย ดอกยางเหลือๆแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยสวยนะครับไม่มีพ่นกันสนิมมานะครับไม่มีพ่นกันสนิมมาก็ง่ายต่อการตรวจเช็คตัวโครงสร้างนะครับง่ายต่อการดูรอยผุรอยพังรอยตัดต่อนะครับโครงสร้างสวยเดิมๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามากระบะฝั่งนะครับ ด้านขวานะฮะกระบะเดิมนะครับไม่มีตัดต่อไม่มียกเปลี่ยนไม่มีนะครับ ขาดครึ่งมาอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดสวยงามนะครับช่องฟงช่องไฟ เห็นไหมฮะช่องฟงช่องไฟเหลี่ยมทรงเหลี่ยมสันดูได้เลย นะครับเหลี่ยมสันสวยนะครับมือเปิดโครเมียมกระจกแท้เดิมกระจกแท้เดิม นะครับ บันไดทางขึ้นนะครับไม่มีชำรุดแตกหักนะฮะสภาพสวยดำเงานะฮะมือเปิดโครเมียมแล้วก็ภายในฝั่งคนขับคันนี้ นะครับเปิดให้ดูอ่ะดูบริเวณด้านข้างก่อนเลยนะครับก็จะมี นะครับ อุณหภูมิความดันของลมยางนะครับแจ้งเตือนนี่ก็คือติดมากับรถอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะเวลาเช็คพวกยางลมล้อเนี่ยนะก็จะเข้าศูนย์บริการของค่ายนี้นะครับเอาห้องโดยสารภายในฝั่งนะครับด้านขวานะฮะก็ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วก็แผงประตูต่างๆสภาพสวยสะอาดนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเกาสติกเกอร์แจ้งเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะ ห้องโดยสารแคบนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยไม่มีขาดไม่มีตึงนะครับบริเวณตัวพิงด้านหลังนะครับก็สภาพสวยนะฮะนี่เลยนี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดภายใน นะครับตัวเบาะเองก็ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับไม่ย่นไม่ยับด้วยนะเดินด้วยด้ายขาวตะเข็บเดียวเป็นเบาะสีดำนะครับเป็นริ้วลายนะเป็นริ้วลายเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านพวงมาลัย multi นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทพร้อมกับกุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะพร้อมกับตัวพวก กุญแจหลังคา Carry Boy ก็อยู่ครบนะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้เลยนะครับซอกเดิมแก้มเดิมหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีเกานะฮะให้ดูเลยนะครับซอกเดิมหัวนงหัวน็อตสวยนะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้า สำหรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับก็ปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัว central lock ใช้งานได้ปกติ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะฮะกระจกไฟฟ้า manual ฝั่งผู้โดยสารนะครับอ่ะ นะครับ โครงสร้าง นี่เลยค่อนข้างสำคัญ นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆแบบนี้ โครงสร้างแบบนี้เดิมๆนะครับตั้งแต่เสา A ฝั่งด้านขวานะครับ ไล่ไปเลย นะไล่ไปเลยสปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมนะฮะสวยๆแบบนี้กลมๆแบบนี้นะครับ เรียงกันเป็นตับๆแบบนี้นะครับ นี่เลย นะครับให้เห็นให้ดูกันแบบนี้นะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะฮะจริงใจซื่อสัตย์อยู่แล้วสำหรับผมหมัดธอร์ออโต้นะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยสำหรับ ตัวรายละเอียดนะครับสำหรับตัวรายละเอียดนะครับใครหาอยู่ใครสนใจนะครับ กระบะยกสูงเกียร์ออโต้รถมือเดียวนะฮะนะเครื่องยนต์นะครับ 2.4 เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4e นะครับรถปี 18 โฉมหน้าหล่อแบบนี้นะครับ story ที่เห็นผมพาชมหมดแล้วนะครับ หลักๆก็จะเห็นแค่ฝั่งแก้มข้างซ้าย ฝากระโปรงมีเก็บสีนะครับ แก้มข้างซ้ายมีแก้งานนะครับ แต่ว่าตัวรถไม่มีชนหนักนะฮะตัวสีบอกเลยว่านะครับมีเก็บแค่นะ ไม่ถึง 20% ของตัวรถนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะครับกับ Toyota Revo 2.4e ปี 2018 เกียร์ออโต้โฉมหน้าหล่อราคา 399,000 นะอยากให้ผมดูแลนะครับ แจ้งแอดมินนะครับมาได้เลยนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศลูกค้าอยู่อำเภอนะครับ ไหนจังหวัดไหนนะครับ จะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะครับ หรือจะเป็นภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับอ่ะนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาบอกเลยว่าเข้าใหม่เข้าใหม่จริงๆนะให้ดูทั้งตัว story ของรถนะฮะให้ดู ทั้งความเป็นมาของรถนะครับ ก่อนเก็บงานก่อนที่มันจะสวยนะก่อนที่มันจะเงา ก่อนที่มันจะวิ้งนะครับ ก่อนที่ทุกๆเห็นทุกๆคนจะเห็นนะว่ารถหลังจากปรับสภาพมาแล้วสวยหมดนะฮะแต่บางคนอาจจะไม่เห็น story ของตัวรถที่เข้ามาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงใจซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับ Facebook YouTube TikTok นะของบริษัทธอร์ออโต้นะก็ขอบพระคุณ FC นะท่านผู้ชมทุกท่านนะผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่กดติดตามกดรับชมนะทุกๆคลิปที่ทีมงานพวกเรารีวิว วันนี้ผมอัดธอร์ออโต้และทีมงานนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ